บอกเขา
นั่นแหละครับคืออะไร คืออะไรสเปคมันแบบไหนยังไงนี่มันเกิดอะไรขึ้นต้องให้สองคนนี้เผาแน่ๆเลยเดี๋ยวหล่นกันอีก
ยังไงเนี่ย
ยังไงคะเนยกับเบลล่าบอกคุยอะไรกัน
ไม่ได้คุยอะไรหรอก อ้าว
คืออะไรมันมีความลับอะไรเกิดขึ้นน่ะแล้วเจม
เจมอะไรเป็นอะไร
นิ่งไปเลยอ่ะ
เปล่าเปล่า มัน
เจมเขาถามเธออยู
อ่าน อะไรอ่ะ
่
สเปค
ก็มีนะครับก็นี่แหละผมก็ชอบทั้งสองคนเลย
สเป ค
ชอบทั้งสองคนไหนนี้
เวลา
เบลล่ากับพี่เนยอย่างนี้ใช่ไหม เห็น <laughs> ในละครเอ้ยไม่ใช่ในละครสิเบื้องหลัง
ค่ะ
ทางซ้ายใช่ไหม
ละคร
ค่ะ
มีคนถูกเรียกว่าแม่
ครับ
ใคร
มันรายการสดไม่มีคัดไม่ได้
เอา ไม่ไปดู MV ก่อนไหม
มี
นี่เลยทาดา
ไม่ต้อง ไหนๆก็เล่าเลยแล้วกัน จะเท้าความให้ฟังค่ะ
3 ทุ่มมาจบวันนี้
ว่าที่เรียกแม่เพราะอะไรเจมบอกไปเลย
เพราะว่าคนนี้ครับเป็นคนที่ชอบแบบว่าเป็นคนขี้บ่นชอบบ่นนู่นบ่นนี่ในกอง
ขี้บ่น เราบ่นอะไรบ่นอะไร
ก็คือ เขาไม่นิ่งไงเขาจะแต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 ะไงคือเป็นห่วงค่ะคือเราเป็นห่วงน้องว่าแบบ
แต่ละ
ละครเรื่องแรกคือเรานึกถึงตัวเองตอนละครเรื่องแรกว่าเราไม่โอเคคือเราเล่นไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาคือเขาเก่งไงเขา born to be เขาพอ5 4 3 2เล่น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 
ก่อน
ปุ๊บ
ถ่ายอยู่
น้องมาลาตี
น้องมาที
อะไรอย่างเงี้ยคือแต่หนูเป็นคนบ่น
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่เขาเรียกแม่
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อน
ไม่เดี๋ยว
ไม่เข้าใจ
อ่ะอ่ะ
พี่เนยคะบางทีก็เท้าความเยอะไปนิดนึง4
ไม่เข้าใจ ยังไง ยังไง
ทุ่มแล้ว
เดี๋ยวก็
ยังไ
อะไร
ไปไฟเขียวไฟแดงอีก
ง
ถึงไหนแล้วนะ ถึงไหนแล้ว
เป็นคนที่เล่นแบบน้องมาลาตีคนที่เวลาเฉลย
เฉลยก่อนละกันคนที่ถูกเจมส์เรียกว่าแม่คือ
พี่
คือ
พี่
เนย
พี่เนย
เนย
โอ้เล่ามาเดี๋ยวเฉลย
นั่นเองค่ะ
ทำไมไปเรียกเขาแม่อ่ะ
ไม่เขาเป็นคนที่ขี้บ่นจริงเวลาผมไปแกล้งเขาหรืออะไรเขาอย่างเงี้ยนี่จริงๆแล้วเขาไม่เหมือนในละครเลยนะครับคือในละครเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าแบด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 ร้ายร้ายร้ายตัวจริงเนี่ยเป็นคนที่ถือตัวมาก
ร้ายๆ
ถือตัวมาก
เอาแล้วเธอ
ห่วงเนื้อห่วงตัวสุดๆ
โอ
เราแป้ลว่าอะไรเธอไป
จริง
แล้วไม่แล้วเธอไปทำอะไรเขา
ทำอะไรเขา
ๆไม่คือผมก็ไปแกล้งอย่างแกล้งอย่างแกล้งอย่างแกล้งเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอย่างนี้นะแต่ก็งานนี้ปุ๊บพอมาแกล้งปุ๊บนี่แกเดี๋ยวใครจะมองฉันไม่ดีทำไงขึ้นมา อย่างนี้เลยเป็นเรื่องเป็นราวแบบ
เป็นเรื่องเป็นราว เป็นเรื่องเป็นราว
เป็นเรื่องเป็นราวแบบใหญ่ใหญ่โตเลย
โอ
จ้ริงๆ
ไม่ใช่ใหญ่โตขนาดนั้นคือเราก็อยากให้เขาคือเขาน่ารักค่ะเขาเป็นเด็กเขาก็เห็นเราเป็นพี่สาวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะพี่เนย
เป็นแม่
แต่จริงๆ
เป็นแม่
เฮ้ยเดี๋ยวดิวะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย แล้วมีวะ
พี่เนยค่ะจูจูค่ะ
คือเขาจะแบบว่า แม่เอ้ย
แม่
พี่เนย
เออยอมรับแล้วก็จบไป ต่อ
พี่เนยทาครีมหรือยังอ่ะเดี๋ยวตัวดำนะอะไรเงี้ยมาทาก็หยิบมาแล้วทาให้เนี่ยแล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ย
น่าเกลียด
เราคิดอะไรกับเขาหรือเปล่า
อาจจะมีแฟนคลับหรืออะไรที่มองอยู่ว่าเอ้ยทำไมมาทาให้เราเขาดูเป็นพีระเอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาทาครีมให้ฉันทำไมอยากไปห่างๆเลยอะไร
แล้วมันดูไม่ด
เห็น
อย่างเงี้ย
อ๋อ
ไหมเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยแล้วก็เวลาแบบว่าเวลาที่เขาสอนแล้วเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบ่นบ่นบ่นทุกอย่างเหมือนกับเหมือนแม่จริง
บ่นทุกอย่าง
จบแล้วเปลี่ยนเลย
เฉลยกันดีกว่านะครับ
อ่ะ
ค่ะ
เฉลยอะไรไม่ได้ถามเลย
อะไรตลก
ยังไม่ได้ถามอะไรเลยอ้าว
อ๋อคำถามเมื่อกี้อ่ะ
เข้าคำถามก็ได้แหมเอาล่ะคำถามที่สี่
รอบอีกแล้วเหรอ หนูแอดติดแล้ว
ลืมกันไปแล้วนะบัดนี้ที่ดูจาก MV ไป คำถามที่สี่เป็นคำถามจาก คุณชาย พุฒิภัทรใช่ไหมให้ถามอ่ะคุณเจมส์คะถาม
อะไรอ่ะ
ถามว่าคุณชายรณพีพูดกับคุณชายพุฒิภัทรประโยคคำพูดนั้นมีกี่พยางค์
ว่า
โอ้
ประโยคที่ใน MV เมื่อสักครู่นี้เราจะได้เห็นว่า
อ่า
คุณชายรณพีพูดกับคุณชายพุฒิภัทรมีอยู่หนึ่งประโยคใช่ไหม
ตอนที่
ประโยคนั้นน่ะมีกี่พยางค์
อืม
ประโยคอะไรนะคุ้นๆน่ะ
ไอ้นี่ใช่ไหมคะตอนที่ประกวดใช่ปะ
ใช่ใช่ยังไป
ใช
ตอนที่
่
กวดที่นั่งคุยกันอ่ะที่บอกว่าพี่ชัยพัฒน์เงี้ย
ประกวดนางงาม อ้าวอย่าสิ
มีคนแบบโห ยาว
สี่พยางค์น้อยไปไหมอ่ะ
โย ยาว ยาวมากจริงๆ
สี่พยางค์แง่แง่อะไร
เราก็มีช้อยให้ 24 25 27 28ใบ้หน่อยไหม
พี่เจมส์ส่งจูบหน่อย
ใบ้หน่อย
24 25 26 27
ใช่24 5 6 7ใบ้หน่อยใบ้หน่อยใบ้หน่อยเป็นประมาณไหน
คนพูดยังจำไม่ได้เลย
เดี๋ยวค่ะเราก็ไม่รู้คำตอบเหมือนกันนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงให้ดู
คือ
อ๋อ
ให้ดู
ไม่คือมันก็แบบว่าพูดประมาณแบบว่า
อันไหนอะ
นี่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 
เล
ไม่คือ
ข
พูดว่าอะไร
พูดว่า โอ้ยพูดก็รู้หมดเลยสิ
อ่ะพูดแค่ขึ้นมาได้ปะ
เออเกริ่นๆก็ได้
น้อยๆไม่เยอะค่ะ
เห็นเพียงนิดเดียว
อ๋อ เห็นเพียงนิดเดียวให้สร้างเสียว วิญญาณ
แล้วก็ต่อ
มีต่อ
ต่อ
ไปอีก
อีกยาวๆอ่ะเอาล่ะตอนนี้ก็มีคน
ด้วยแล้วก็นับกันเองนะครับ
จะใบให้ว่าเป็นคำ
ตอบเข้ามาเยอะมากมาย
มีคนถูกแล้ว
จะบอกว่ามีคนตอบถูกด้วยนะเฉลยเลยไหม
อ
เฉลยเลืยคำตอบคือ
ม
ผมรอคำตามตำรวจ
แตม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 
อ่า
24 พยางค์ครับ
24 พยางค์ค่ะและคน
บอกว่าใจร้ายมากคำถาม
แล้วเราก็คุยกันยาวมากจนเขาลืมไปแล้วว่า MV มีอะไรบ้าง
ใช
ใช่ไหม่
เอาล่ะคนที่ตอนนี้คะแนนนำโด่งขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเลยเนี่ยนะคือ อ่านไม่ออก
นี่ค่ะพิมพ์ชนกค่ะ
พิมพ์ชนกครับ
พิมพ์ชนก
แต่ว่ามีไอสองตัว
ใช่มีไออย่างนี้แบ๊ว
พิมพ์ชนกนะคะตอนนี้โอ้โหได้ไป 69.808 คะแนน
เรี ยกว่าคะแนนนำแบบว่าโด่งเลย
โด่งมากๆโด่งมากๆอ่ะ
คนอื่นต้องมาตีตื้นให้ทันนะครับผม
อืม
เรา ตอบอีกนิดนึงไหมอ๋อเรามีโชว์พิเศษล่ะวันนี้อ่ะเกือบลืมไปเลยนะเนี่ย
โอ้ ตัวอะไร
ต้องบอกว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะที่จะมาร่วมรายการกับเราด้วยนะคะซึ่งคนนี้นี่ต้องบอกว่าเขาเป็นแชมป์
จริงเหรอคะ อืม
ลีนาดใช่ไหมเป็นแชมป์ลีนาดเลยนะแล้วเขาพร้อมหรือยังอ่ะพร้อมหรือยังคะ
จริงเหรอคะ
มันมีล่าเลยเหรอ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเราขอเรียนเชิญเลยดีกว่าค่ะแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้
ใครอะ
เชิญเข้ามาในห้องนี้เลยค่ะ
ไม่รู้ ใครอะ
ฮะ
นางสาวอะไรนะ
สีสยองจ้า
สีสยองครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านหน่อยนะจ๊ะ โอ้
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นนะครับ
อ่ะช่วยหน่อยค่ะคุณชาย
แนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัวนิดนึง
โอ้
โอ้ยอย่าทำเป็นกองแก้วสิ
เป็นสีสยองมากเลย
สยองมาก
ไอ้ยะขนล่อนี่เบอขนล่อขนล่อไอ้ยะ
รู้เรื่องบ้าเดี๋ยวพี่แปล
แปลเลย
แต่
ไอ้ยะ
ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวนิดนึง
โอเคแนะนำตัวเลย
ค่ะ
นะครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสีสยองประจำปี 2556 ค่ะชื่อแลนออมชื่อน้องกลานกล้วยค่ะ
กลานกล้วยนะคะอันนี้ฟังจากสำเนียงก็รู้เลยเป็นคน
เขาเป็นคนเหนือ ใจเดียวกัน
เป็นคนใต้ค่ะคนใต้
คนใต้คนใต้อ่ะทักทายนักแสดงนิดนึงค่ะ
มีมงด้วย
ลืมบอกค่ะลืมบอกว่ามาจากภาคใต้เป็นเพื่อนของกระทินรู้จักไหมกระทินรู้จักไหม กระทินกระทิน ได้เข้าว่ามีคนชอบทำลายกระทินใช่ไหม กุตตี้นี่ใช่ไหมหมดลูกมาละตีเนี่ยไอ้ทำไมต้องชอบทำลาย
ต้องตบต้องตบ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 เลย
แน่นอนไอ้นี่ก็มาแล้ววันนี้ขอสักทีขอสักทีนี่
ตบตบตบเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
พี่ขวัญดีดีวันนี้เจอตัวจริงไอ้ สวยอย่างแรงนี่สวยอย่างแรง
ตบแรงมาก
การกล้วย เธอลิ้นสองแฉกเลย
สวยอย่างแรงสวย
ลิ้นสองแฉกมาก
ได้เข้าเป็นคนใต้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นคนจังหวัดอะไรเป็น
แหล่งใต้แหล่งใต้ฟังหน่อย
น้องละคนจากวัดอะไร
น้องคนข้อในคนในคอนที่ธรรมราชพี่เนยรู้แจ้งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นซับไตเติ้ลนิดนึง ตอนนี้ฟังไม่รู้เรื่องแล้วยังไง
เดี๋ยวเราค่อยซ่อนภาษาใต้วันละคำเลยกันนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะช่วยจัง
นี่คือ
นางสาวซีซีโอรู้จักไหมนางสาวซีซีโอ
รู้จักทักทักคนนู้นคนนู้นคนนู้น
อันนี้นางสาวซีซีโอใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตายตายผิวพรรณดีดีวันนี้เจอตัวจริงไอ้ดีใจจังหู้เลย
ทำไมพูดแบบนั้น
พูดเหมือนกันชื่ออะไรคะชื่อกรองแก้วใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
วันนี้พ่อกอสักทีดิ อยากบอกว่าความสวยก็ใกล้เคียงกันนะแต่ว่าสวยว่าอีกนึงก็ให้ไม่เป็นไร
หลังจากที่ทักทายกันแล้วเรียบร้อย
ถึงเธอจะสวยมากกว่านิดนึงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจนะอุ้ย
เขาด่า
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวก่อนเราทักทายกันพอหอมปากหอมคอแล้วขอถามนางสาวกร้านกล้วยนิดนึงนะคะว่าวัน
นางสาวสีสยองค่ะไม่ใช่
นางสาวสีสยองค่ะนางสาวสีสยองวันนี้มาทำไร
วันนี้มีโชว์พิเศษค่ะบอกว่าทุกคนเลยนี่จะได้แบบว่า dance dance แน่นอน ยแน่นอนเลยแน่นอนเลย
โอเค แบบ dance คนเดียวหรือเปล่า
อ๋อวันนี้เราต้องแบบ fighting fighting กันแน่นอนเลยจะต้องแบบว่าด้านด้านให้เอลพริวเลยแน่นอน
กับใครกับใคร
ได้เข้าคุณชัยโม่เต้นเอลพริวเอลพริวเอลพริวใช่ไหมวันนี้ต้องมา fighting ก่อนเลย fighting รู้จัก fighting ไหม fighting fighting
ไป
fighting fighting
Fighting
Fighting
ไป ไปอะไรนะอ๋อ fighting
Fighting
แบบ
พูดไฟไฟนึกว่าไม่นะตอนนี้
มาเต้นแบบมาเต้นแบบประชันนั้นประชันนั้นรู้จักไหมประชันแบบมาเต้น
ประชันประชัน
กันอะไรแบบเนี้ย
ประชันประชัน
นี่วันนี้มาแล้วขอแตะต้องหน่อย
เออ
โอ้ย
อยากบอกว่าล่ออย่างแรงเลยล่อแบบบาดใจเลยบาดใจ
เอาล่ะเขาท้าเต้นโอเคไหม
โอเคไหมโอเคไหมแต่ตอนแรกเดี๋ยวจะเต้นให้ดูก่อนว่าเต้นผ่อนเรือเต้นผ่อน
โอเค ได้เลย
อ๋อ
เรือใช่ไหม
เต้นทัน
อ๋อยังไม่ได้ทักทายกันเลยนี่ อ๋อสวัสดีค่ะเพราะว่าเราเป็นกุลสตรีเราจะไม่แตะต้องตัวผู้ชายอะ
อ๋อ
แม่บอกว่าห้ามแตะต้องตัวผู้ชายอะ
ให้กอดกอดไหม
เป็นโชคดีของเธอแล้ว
ไม่กอดก่อนไม่กอดก่อนไม่กอดทีหลังว่า
โชคดีของเราแล้ว
เต้นโชว์เลยค่ะขอ music
music มาเลย music music
ดังกว่านี้ได้ไหม
จำเท้าไว้นะจะได้เต้น
จำไว้จำไว้เธอจำไว้
จะได้ผมเห็นเต้น
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โดนอ่ะคนนี้โดนอ่ะ อยากเอาไปเต้นด้วยอ่ะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว โอ้ย
พริ้วจริงเนาะ โอ้นี่
อย่าพึ่ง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 
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอดใจไปก่อน
โอเคโอเค
แล่ไว้แชมเปญนี่แชมเปญแชมเปญ
แชมเปอร์แชมเปอร์ เขาได้ยินเสียงเพลงกันปะ
เขาก็เห็นเธอเต้นนั่นแหละ
เขาบอกว่าน่ากลัว
น่ากลัว
ต่อไปพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาเลย
พร้อมไหม
พร้อมเลย
พร้อมไหม
พร้อมเลย
พร้อมแน่นอนนะ
พร้อมเลยพร้อมเลย
อย่าแพ้เรานะอย่าแพ้เรา
พร้อมเลย
อย่าแพ้อย่าแพ้ได้เข้าอ่ะ
แพ้ก่อนพูดจบปะ
เปิดเพลงเลยเปิดเพลงเลยเอาเลย
พร้อม
ยับมาเลยยับมาเลยยับขยับมาขยับมา
เดี๋ยวก็
ทางนี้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 
ไอ้ยาไอ้ยา
ให้ก่อน
วู้เจม
พระเจ้า เจมส์สู้
โอ้ยโอ้ยพระเอกตัวเองมาก
ท่านี้ท่านี้อันนี้อันนี้
เต้นอย่าแพ้เต้นอย่าแพ้โอ้เต้นมาโอ้นะนะ
อย่าแพ้
เอาเต้นทางนี้ด้วยทางนี้
ทางนี้เลยทางนี้เลย
ไหวโอ๊ย
น่ารักน่ารักมาเลย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะไม่ใช่ผี
โอ๊ย
โอ้ยยังไม่จบอีกเลย
โอ๊ยเต้นจนไม่หลุดอีกแล้ว
เอาทางนี้เร็วเร็ว เอาเร็วเร็ว
อะไรวะอะไรวะ
เอาเร็ว
เอาเร็ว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 
เอานี่เต้นคูสักนิดเต้นคูสักนิด
ไม่กลัว
เต้นคู่เต้นคู่
มาเป็นผู้หญิงห้ามโดนตัวผู้ชาย
อย่าบอกว่าหวานหมูหวานหมู อย่างแรงเลย
นี่คือแบบว่านี่คือแผนของนางค่ะนางอยากเป็น
น่ารักมาก เป็นแผนของนาง
โอ้ยเหนื่อย
เป็นไงคะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เจอนางสาวสีสยองเข้าไป
ได้เข้าว่าแต่ลีลาแก๊งใช่ไหม
อะแกงอะไรนะ
แก๊งแก๊งแก๊ง
เต้นลีลาเก่งใช่ไหมใช่ไหมนี่ไง
เก่ง
สำเนียงบ้าน
อ๋อโอเค
ต้อง
ออก
โอเค
มีฝ่ายแบบว่า translator มาก
ซึ่งเราเต้นร้อยไหมเราเต้นร้อยไหมเราเต้นเก่งไหม
เขาเต้น
เก่งไหมเต้นเก่งไหม
เก่งไหม
เก่งเก่งมากเลยเก่งมาก
เต้นร้อยไหมเต้นร้อย
ร้อยมากร้อยมาก
ร้อยไหมร้อยไหม
ร้อยมา
อะไรนะ
ร้อยเต้นร้อยไหมเต้นเต้นเต้นแบบนี้เต้นแบบนี้ร้อยไหม
ร้อยมาก
ร้อยร้อยมากร้อยมาก
อุ้ยอย่าตกใจอย่าตกใจเราเป็นคนเราเป็นคน
อ่ะ
เราเป็นนางสาวที่เราขึ้นมาที่เรามีมงกุฎนะ
โอ๊ยตายแล้ว
เรามีมงกุฎโอเค
โอเคไม่นั่งกัน
โอเค
โดน
ไปมาโรจีไปห้องกัน
น่ารักมากเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องกลางกล้วยด้วยนะคะ
โอ้ ยน่ารักมากอ่ะ
นางสาวสยองของเราวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะสนุกมาก
น่ารักมา ก
ขอบคุณครับ
นี่เป็นไงล่ะ
คุณชายกลับร่างด่วนกับ
ครับ
พริ้วพริ้วพริ้ว
ชายชายเต้นเยอะไม่มาก
คุณชายพริ้วมาก
นับผ้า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 
เลยนะรู้ปะคะ
อะไรหรอ
5 4 3 2กลับมาแล้วนะจ๊ะ
เห็นไหมคะนางท่าเยอะค่ะ
แอบอ่ะ
เป็นไงคะเต้นชอบกันละสิเธอตกใจกันไปเลยทุกคนตกใจตกใจมาก
นางไปแล้ว
พริ้วมากพริ้วมากเขา
เอาล่ะ
พ่อลิงเหรอเขาเรียกเธอพ่อลิงเหรอ
บอก
พ่อลิงพ่อลิง
นี่กำลังจะถามเลยเมื่อกี้เห็นลีลาการเต้นไปแล้วแล้วเขาก็บอกว่าในกองเนี่ย
ครับ
เป็นลิงมากใครเป็นหัวหน้าลิง
เป็นคนเดียว เป็นลิงคนเดียวเป็นพ่อลิงเป็นลูกลิงเป็นลิงด้วยกัน
เป็นแม่ลิงด้วย
เป็นบรรพบุรุษลิง
เป็นบรรพบุรุษลิง
คือ
ทำไมอ่ะซนมากเลยเหรอยังไง
อยู่ไม่สุขค่ะ
มีวีรกรรมอะไรที่แบบ
ไม่
แมว